Hi guys, welcome to Bible VOCab
สาระน่ารู้
สู้โควิด และสาระน่ารู้ที่พี่ๆมานำเสนอกันในวันนี้ นั่นก็คือคำว่า
Respond.
Respond อีกครั้งหนึงนะคะ one more time. Respond.
Respond. R E S P O N D.
R E S P O N D Respond.
Respond.
What does it mean? หมายความว่าอะไรคะพี่กาย่า
หมายความว่า ตอบสนอง ตอบรับ โต้ตอบ ตอบกลับ
อ๋อเหมือนอย่างที่ซักเคียสเนี่ยได้ตอบสนองหรือว่า
Respond.
ต่อพระเยซูนั่นเองค่ะ และในชีวิตของน้องๆนะคะ ก็ควรที่จะมีการตอบสนองหรือว่า
Respond.
ต่อพระเจ้าด้วยเช่นกันค่ะ และในช่วง BIBLE VOCAB สาระน่ารู้สู้โควิด ก็จบลงกันเพียงเท่านี้ แล้วไปเจอกันในช่วง
หนีโควิด พิชิตรางวัล
พิชิตรางวัล บาย